เห็นแล้ว
เออเนี่ยจะเดินมาเต็มเลย
นี่พอดีเลยพอดีเลย นี่พอดีเลยรถ
เห็นป้ายด้วยเห็นไหม
รถ ถึงป้ายด้วย
เห็นไหมแม่อุตส่าห์ชะลอ
โอ้โห โอเคอือหือแจ่ม
เห็นเจดีย์ไหม
เห็นจะดี
เออ
นี่เลย
เดี๋ยวจะผ่านตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ซาเนี่ยเต็มเลย
โอ้โห
พม่ามันมาขี้เอาไว้อะ พุทราทั้งนั้นเลยนะลูกอร่อยอร่อยเลยอะ
โอ้โห
ที่เป็นลูกที่แบบจิ้ม
ดังระดับที่สองมีทั้งช่องสามช่องเจ็ด
เอาอย่างนี้ดีกว่าสามถุงร้อยแล้วกันมันเยอะนะ
ไม่จะเอาไปให้ใครบ้างสามนี่ค่ะทุกคนสวัสดีสบายดีเด้อจ้า อี พี นี้นะคะน้องแพรวากับน้องสมศรีแล้วก็คุณแม่นะคะออกจากวัดแล้วนะคะทุกคนนะคะ แล้วเราก็จะไป ร้านโรตีที่ดังที่สุดนะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้รับประกันนะคะว่าเราจะซื้อได้ไหม แต่ว่าเราจะไปดูคร่าวๆก่อนค่ะพี่น้องนะคะถ้าว่าซื้อได้ก็จะซื้อนะคะทุกคนเนาะนี่เลยทรงผมนี่ก็ยังอยู่สภาพเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าชุดไม่สภาพเดิมและ นู่นคนนั้นก็ได้นั่งเป็นคุณนายปากแดง
หลับไปแล้วฮะ
<laughs> ไปพี่น้องนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้ำเด้อค่ะ นี่เลย
นี่ร้านนี้จะไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ไม่ใช่นี่นี่
บังดิน
นี่นี่เห็นไหมโรตีสายไหมนี่ อันนี้
อ๋อโรตีสายไหม
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ร้านนี้
เดี๋ยวเราไปค่อยไปยูเทิร์นมาเห็นไหมแถวจะยาว
โอ้
นี่อันนี้ต้องเป็นร้านนี้
โอ้โหร้านนี้เลย
อาบีดีน นี่เห็นไหม
โอ้โห ต่อแถวตลอดเลยอ่ะอ๋อเพราะว่ามันออกจากวัดไม่ไกลเนาะ
ดีน ใช่แต่จริงๆอ่ะสาขาเขาจะอยู่ตรงอยู่นู่นอ่ะหน้าโรงพยาบาลอันนั้นน่ะไม่น่าจะมีที่
ค่ะ เราไม่ต้องเอาเยอะนะคุณแม่โรตีอ่ะ เอาอันเดียวก็พอ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องซื้อไปฝากพี่เกม
ก็ ให้หนูกับน้องแล้วก็หนึ่งอันแล้วก็คุณพี่เกมแล้วคุณแม่จะฝากใครอีกอ่ะ
เออ ต้องให้คุณป้านั่นแหละบ้านป้านั่นแหละถูก
โอ้ แต่ก่อนเป็นป่าหมดเลยเหรอคะคุณแม่แถวๆเนี้ย
ใช่เป็นป่าหมดแล้วเขาก็
โอ้โหคุณแม่เป็นคนที่นี่เลยนะใกล้วัดนี่เลยนะ
เกิดเลยอะเกิดจากรูตูดเนี่ยเกิดจากโรงพยาบาลข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหเกิดจากโรงพยาบาล โอ้โห
เมื่อก่อนแม่พายเรือมาคลอดอ่ะ
แถวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
พายเรือมาคลอดที่โรงพยาบาลนี้เลย
เดี๋ยวเอานี่ก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูสาขาโน้นกันคนเยอะว่ะ
อ๋อวัดชัย
เรียนอยู่ในละแวกนี้เลยโรงเรียนแม่อะ
วัฒนาราม คุณแม่อยู่ใกล้กับวัดชัยวัฒนาราม ใช่ไหมคะ
ใช่
หนูพูดถูกใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง
เออวัดชัยวัฒนารามอ๋อต้องมีวัดสองครั้ง
วัดชัยวัฒนาราม
วัดชัยวัฒนารามโอเคหนูจำได้แล้ว
เออ เมื่อก่อนอ่ะชื่อชื่อไม่เต็มเมื่อก่อนเพิ่งมาแบบว่ากรมศิลป์มาตั้งจริงๆอะเมื่อก่อนชื่อวัดทราม
อ๋อวัดทาราม
แม่จะรู้ได้วัดทราม
อ๋อวัดทาราม
แต่ว่าพอกรมศิลป์เข้ามาบูรณะทำอย่างเงี้ย
ทำไม
ก็จะเป็นชื่อเต็มๆอย่างเงี้ยวัดชัยวัฒนาราม
โอ้ แล้วข้างๆเนี่ยคือวัดอะไรคะ
ก็คือวัด ก็คือเขาเรียกว่าบึงพระราม
อันนี้คือบึงพระราม
เออมันคือบึงพระราม
อ๋อ บึงพระราม
มันก็เหมือนแบบคล้ายๆวังหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้เลยป่ะ
อ๋อก็คือเป็นวังอีกวันวังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ไกล่มาก
ใช แบบว่าเสด็จไป
แต่ถ้าไม่ใช่ รถสมัยก่อนนะมันก็
เขาไม่เขาไม่ได้มีรถจ้ะเขาขึ้นช้างขึ้นเดินกัน
ก็ อ๋อ
เสด็จประพาสอย่างนี้เขาจะให้เสด็จประพาส สวน วัดเสด็จประพาสบึงพระรามบึงอันนั้นวัดชัยวัฒนารามอันนี้บึงพระรามอย่างนี้
อ๋อ อ๋อวัดชัยวัฒนารามบึงพระราม
สมัยก่อนเขาก็จะใช้กันว่าอะไรอะเสด็จทรงเสด็จไปบึงชมสวนบึงพระรามบึงอะไรอย่างเงี้ยราชาศัพท์สมัยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อ ราชาศัพท์ โอ้โหทำอืมคุณแม่รู้
เนี่ยโรตีตรงเนี้ยคือแหล่งโรตีเห็นไหม
แหล่งโรตีเลยโรตีเต็มเลย
มันมีหลายๆ ไม่รู้ว่าเจ้าไหนเป็นเจ้าไหน
ไม่รู้เจ้าไหน
<laughs> เออ
เยอะมากแหล่งโรตีโน่น
เดี๋ยวเราจะไปกลับรถอันนี้คือแหล่งโรตี
ร้านติดติดติดกันโรตี
ใช่ ชื่อก็จะเป็นเหมือนเหมือนกับชื่อเหมือนอิสลามบางหมัด
ถึงแล้วจ้าโรตีสายไหมบางหม้อ บางหมัด
อ่านไงว่าบางหม้อเงี้ยบางอิมรอน
อ๋อ อ้าว บัง <laughs> ทำไมต้องมีบังด้วย
อันเนี้ยที่ร้านที่ดังก็คืออาบิดีน
อ๋อดัง
ดังที่สุดคืออาบิดีนนี่คือออกทีวีบ่อย
อ๋อโรตีนี่ใช่ไหมคะ
ใช่อาบิดีนยี่ห้ออาบิเอ้ยก็คือคนอะไรอะแต่เกียบังนู่นบังนี่มันมีหลายบัง
อ๋อ อืม
เออ อืมเดี๋ยว เดี๋ยว พระนครศรีอยุธยาเมื่อก่อนไม่ได้เจริญอย่างนี้หรอก
ใช่ไหมคะ
พายเรือมาแม่บอกแล้วแม่พายเรือมาคลอด
อ๋อ พายเรือมาคลอดเลยนะคะแต่ก่อนเนี่ย
ใช่น้ำ เมื่อก่อนมันเป็นมันเป็นน้ำเป็นป่าเป็นอะไรแม่บอกอ่ะสามสิบสี่สิบปีอะ
อ๋อ อ๋อสามสิบสี่สิบปีที่ผ่านมานะคะทุกคน
เป็นน้ำน้ำก็ท่วมอยุธยาน้ำท่วมทุกปี
อยุธยานี่น้ำยังท่วมเหร่อคะ
ใช น้ำท่วมเนี่ยหมด
แถวนี้ท่วมหมดเลยเหรอคะ
ใช่ท่วมหมดเลยก็มันติดแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงเนี้ยของ
อ๋อตรงที่เราคลองที่มานะคะ
ใช่ ใช่
แต่มันก็ไหลเข้ามา
เดี๋ยวแม่
โรงพยาบาล
เดี๋ยวแม่หาที่กลับรถกัน
พระนครอยุธยา คุณแม่พายเรือมาคลอดลูกนะตรงนี้เลยนะ
แม่พี่นะไม่ใช่พี่แม่ตัวแม่นี่ตอนมีลูกอยู่อยู่นนท์เล่า
อ๋อแม่ของคุณแม่
ไม่ได้ละ เอออ่ะพาช่วยชมสวนนี่ชมชมเมืองอยุธยา
โอเค โอเค
เดี๋ยวเราไปเข้าไปกินตรงนู้น
นี่เลยค่ะชมเมืองแล้ว
เฮ้ยแล้วเรายังไม่ได้ซื้อโรตีเลย
ชมเมืองอยุธยา
เราซื้อร้านเราซื้อยี่ห้ออื่นได้ไหม
ได้หมดอะแล้วแต่คุณแม่เลยไม่ต้องเอา
นี่เนี่ย อันเนี้ยดังที่สอง
เอาดังที่สองอีก
เนี่ยเนี่ยดังที่สอง
ดังที่หนึ่งเราไม่เอาเพราะว่ามันคนเยอะ
เยอะเออเอานี่
เราต้องเอาดังที่สอง
เอาอะไรอะไรวะ อะไรวะนี่บังหมัดบังหมัดนี่นี่นี่เดี๋ยวไปซื้อเองเดี๋ยวแม่ลงไปเองเอาเอาสินี่
โอ้โหชมเมือง
อันนี้ร้านนี้โอเค
อ๋อก็มีหลายสาขานะ
ใช่นี่
ที่เรามานั้นก็มี
ใช่ใช่
นี่นะคะโรตีดัง ระดับ ดังดังระดับที่สองมีทั้งช่องสามช่องเจ็ด
เอาอย่างนี้ดีกว่าสามถุงร้อยไม่ไกลกินเยอะนะ
แม่จะเอาไปให้ใครบ้างสามถุงอะ
ก็เนี่ยคนละถุงละถุง
กับหนู หนูกับน้องเอาถุงเดียว
เออเนี่ยแหละ
โอ้คุณแม่เหมาเยอะ และกล่องอันเนี้ย มันคู่กันไหม ก็คู่กันไง
เอาไหม
ก็เอาอันนี้อันหนึ่งแล้วก็โรตีอันหนึ่ง
อ่ะได้
รวมกันได้ใช่ไหมคะเออ อันนี้ก็เหมือนกันเหรอ
ไม่เอาอันนั้นไม่
อันนี้แมวคุณแม่ไม่กิน อ๋อนี่นะคะทุกคนสามอย่างร้อยคุณแม่บอกว่าไม่เอาเอาโรตี เพราะว่าโรตีก็ให้คุณพี่เกม หนึ่งชุด แม่จะเหมาไปเยอะๆไม่ได้นะคุณแม่ อะไรก็จะเหมาหมดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป นี่คืออะไรคะเนี่ย
ว่าอยุธยาจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งหมดอะ
โอ้โหแถวอยุธยาจะเป็นแบบนี้หมดเลย
ซากใช่ซากปรักอย่างเงี้ย
เป็นแหล่งโบราณเลยอยุธยา
ใช่ใช่ ไฟแดง อันนี้เรียกศาลากลางเก่า
ศาลากลางเก่า
อันเนี้ยศาลากลางอยุธยาเก่าตอนนี้มันย้ายไปอยู่ตรง
เขาซ่อมใหม่
ซ่อมเป็นทำเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เขาทำ
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
เขาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่
เอออะไรก็ไม่รู้
ศาลากลางเก่า
เนี่ยเห็นช้างไหมข้างหน้า
ช้างตัวเป็นๆนี่เหรอคะ
ใช่แล้วคนขึ้นไปนั่ง ต้องเสียตังค่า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 อะไร
ช้างอยุธยา
ค่าช้าง
ค่างาช้าง
คนก็ขึ้นไงเขาก็คิดว่า เหมือนแบบเป็นเมืองเมื่อก่อนพระราพระเจ้าแผ่นดินอย่างเงี้ยก็จะขึ้นช้างใช่ไหมเวลาเสด็จไปไหนอ่ะ
ค่ะ
แล้วที่อยุธยาก็ยังมีช้างอยู่อยู่แล้วเขาก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวก็ให้คนขึ้นไปแต่ว่าก็ต้องเสียเสียค่าเสียเสียค่า
อ๋อ ค่านั่งค่า
ค่านั่ง <laughs> เออไม่รู้จะพูดยังไง เสียค่านั่งเออ
เสียค่านั่งค่าขึ้นไปนั่งช้าง
ชมรอบๆไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
อ๋อ อันนี้คือถนนในเมืองของ
เนี่ยในเมืองเลยนี่คือตัวเมืองเลยตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา
ในเมืองของตัวเมือง อันนี้คือตัวเมืองเลยใช่ไหมคะ
ตัวเมืองอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา ในเมือง
โอ้ในเมือง
ข้างๆก็จะเป็นอำเภอเสนาอำเภอบางไทรอำเภออะไรวังน้อยอ่ะอยู่ในมันอยู่ตรงแงงของมันเนี่ย
ใน ตรงนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้คือเมือง
เมืองเลยแต่ถ้าวังน้อยที่แบบว่ามหาลัย
ออกไปข้างนอก ไม่รู้มันอยู่มันอยู่ตรง
น่าจะอยู่นอกเลย
อยู่นอกเลยวังน้อยอยู่
อยู่นอกๆเลยใช่ค่ะเหมือนที่ว่าเคยผ่านไปทางโคราชเลยอะนอกสุดเลย
อืมอยู่นอกข้างนอก จริงไหมใช่ไหมพี่ก็แม่ก็คิดเป็นอย่างนั้นท่าเรือวังน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นนะเดี๋ยวหนูจะต้องตั้งกล้องเลยนะช้างจะเดินตรงเนี้ยเส้นที่มีธงอ่ะ
น้องสมศรีเห็นยัง
ช้างเยอะ
นี่เลย
หนูเห็นไหม
อ๋อนั่นไง
อืมก็จะเดิน
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณแม่
เขาเรียกว่าวัดหลวงพ่อมงคลบพิตร เป็นวัดที่
วัดหลวงพ่อมงคลบ่อพิษ
พ่อมงคล บพิตร ใช่ด้านในอันนี้ก็เขียนว่าวังช้างอยุธยาอันนี้คือวังช้างอยุธยา
เออ โอ้โห
ก็จะขึ้นไปก็เดินแค่รอบรอบวัดเนี่ยเราวัด
วังช้าง
อย่างนี้เหมือนกันเป็นเหมือนนั้นเหมือนกัน
วังช้างอยุธยา
หนูได้ได้ได้ถ่ายช้างบางอย่าง
ยัง นี่ไง ช้าง ช้าง
ไอ้นี่เลย
นี่ช้าง โอ้โหแล้วก็ขี่ช้าง
มีเดี๋ยววังอยู่ตรงโน้นเขาก็จะมีคนปล่อยไงคอยปล่อยคอยขึ้นคอยลง
นี่เลย
เห็นยังเห็นไหม
เห็นแล้ว
เออจะเดินมาเต็มเลย
นี่พอดีเลยพอดีเลย นี่พอดีเลยรถ
เห็นป้ายด้วยเห็นไหม
รถ ถึงป้ายด้วย
เห็นไหมแม่อุตส่าห์ทะลอ
อ่าโอ้โห โอเคอือหือแจ่ม
เห็นเจดีย์ไหม
เห็นจะดี
เออ นี่แหละ มันก็จะขึ้น
โอ้โหได้เลยอ่ะ
อืมสวยไหม
ขอบคุณค่ะโอ้โหตรงเป๊ะ
เนี่ยวังเขาจะอยู่ตรงนี้
เออ
เขาจะมีคนขึ้นลงขึ้นลงเขาก็จะเปลี่ยน
อ๋อ
พอมาครบบรรจบตรงไหนไม่รู้ว่า
นี่เลยค่ะ
ทีนี้มันเป็นวัดหลวงพ่อมงคลบพิตรมันอยู่อีกด้านหนึ่งแต่คนเยอะมากไม่เดินไม่ไหว
ใช่ไหมคะคนเยอะเลยเหรอคะ
ใช่เยอะมาก
ข้างในนั่นใช่ไหมคะ
มากใช่เป็นคนจีนเขาจะมาไหว้กันตามเทศกาลอ่ะ
โอ
อยู่ด้าน้ใน อยู่ต้องเข้าไปหาที่จอดรถ
โอ้โห
อยู่ข้างๆวังนี่แหละ อ่าไม่ไหว
นี่ คนเยอะมากไม่ไหวส่วนมากก็จะเป็นคนจีนเข้ามาไหว้มาขอพรใช่ไหมคะ
อืม ใช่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 ทุกเทศกาลอะไรอ่ะปีใหม่สงกรานต์ตรุษจีนอะไรเนี่ยแหละ
ค่ะ
ใช่เขาก็จะเนี่ยเนี่ยวังอยู่ตรงวังช้าง
ทางเข้าวังใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เข้าวังช้าง
เข้าวังช้าง
เนี่ยคนเขาก็จะมาอยากมาขึ้นช้างขึ้นช้างลงช้างอยู่ตรงนี้หมดเลย
โอ้โหนี่เลยค่ะ
เห็นไหม เนี่ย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 
โอ้โหแหล่งช้างโอ้โห ช้างตัวใหญ่มาก โอ้โห
ไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
ไปค่ะไปกินข้าวกัน นี่ค่ะทุกคนออกจากซื้อโรตีนะคะ โรตีสายไหมแล้วเราก็มาดู วังช้างออกจากวังช้างแล้วเราก็จะไปกินข้าวแล้วก็กลับกรุงเทพนนทบุรี
กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวกัน
รักรออยู่
รักรออยู่
อยู่กับหมา
กลับบ้านเรารักรออยู่
ที่รักอยู่
เกมไม่ได้เห็นหน้าหลายวัน
อืมเหนื่อย
เหนื่อย มาจากต่าง
ไปใต้อืมกี่วัน
ไปใต้ โอ้โห นี่เลย
จะผ่านตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ หาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยยังไม่รู้เลยตรงไหน
ไหนที่ร้านไหนที่แปลกๆกันร้านนั้นแหละอร่อย โอ้โห สะพงสะพานเป็นโบราณหมดเลย
เนี่ย วัดหลวงหลวงพ่ออยู่เนี่ยเนี่ยขวามือเห็นไหมรถจอดเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยวัดเนี้ย คนเห็นไหมดูแค่รถก็ไม่อยากไม่อยากไปแล้วอะ
โอ้โหขนาดพื้นที่จอดรถยังแน่นไปหมดเลยอ่ะ
นี่นี่ข้างหลังนะ
อันนี้คือข้างหลังใช่ไหมคะ
ใช่ข้างหน้าอย่างแน่นน่ะอย่างแน่นแบบโอ้ แต่หลวงพระหน้าวันหลังก่อน วันหลังเอามีเวลาเยอะๆต้องมาเช้าเช้า
ต้องมาแต่เช้า
ใช่ ก็จะมาไหว้หลวงพ่อเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดมงคลบพิตร
หลวงพ่อโต
เออวัดมงคล
วัดมงคลบ่อพิษ
บพิตรใช่
อ๋อ
คนจีนเลื่อมใส
อุ้ยหลวงพ่อโตโอ้โหคุณแม่ต้องได้มาไหว้สักครั้งหนึ่ง
ใช่ เพราะว่า
อืม
เพราะว่าคนจีนอ่ะเขานับถือมาก
ใช่ไหมคะ โหมั่งมีสีสุข
เมื่อก่อนแม่ก็มาไหว้บ่อย
ร่ำรวย ขอโชค
องค์ท่านนะเวลาเข้าไปต้องอย่างนี้
แงนมองใช่ไหมคะ
เพราะหลวงพ่อโต ขนขนาดท่านนั่งนะเวลาคนเข้าไปต้องอย่าง มองไม่ทั่วมองมองไม่ไม่ไอ้นี่องค์มันจะสูง
เพราะว่าสูง
เราก็จะลอง ซาเนี่ยเต็มเลย
โอ้โห
พม่ามันมาขี้เอาไว้อะ พุทราทั้งนั้นเลยนะลูกอร่อยอร่อยเลยอะ
โอ้โห
ที่เป็นลูกที่แบบจิ้มไปกับเกลือที่มันอร่อย
โอ้โหอันนี้คือแหล่งพุทรา
ใช่
โอ้
เขาบอกว่าพม่ามันมาขี้เอาไว้ตอนเมื่อก่อนมันมาลบมันลบกับ
แหล่งพุทรา
มาลบ ลบกับไทย
น้องสมศรีถ่ายหรือยังมีแต่พุทรานั่นนั่น
มันพุทราพุทราลูกเล็กๆอ่ะเคยเห็นปะ
โอ้ยต้น ใช่ค่ะที่บ้านมีแต่ลูกเล็กไม่เคยมีลูกใหญ่
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละ
และมันอร่อยด้วยนะคะคุณแม่
ใช่ อร่อยมาก
โอ้ยต้นพุทรา หมากกะทันบ้านเฮ้า ที่บ้านเรียกว่าหมากกะทัน
เหรอ
พุทราเขาเรียกหมากกะทัน
อันเนี้ยเรียกพุทรา
นี่เลยทุกคน แม้แต่กำแพงก็ยังเป็นโบราณ อยุธยา พาชิเที่ยวชม
วันอาทิตย์อะคนเยอะ มันธรรมดาก็เยอะ ยิ่งหน้าหนาวอ่ะโอ้ย แน่นเลย มีข้างนอกอะลมตลอดเลยนะ
วัด
แม่จบประถม
นี่เจ้าถิ่นนะคะทุกคนนี่คือโรงเรียนแม่
เนี่ย นี่ โรงเรียน โรงเรียนสมัยแม่เรียน
สมัยคุณแม่เรียน
นี่นะเห็นไหมเขาเขียนแน่โรงเรียนประตูชัยเห็นไหม
นี่เลย
โรงเรียนแม่ตอนที่เรียนตอนประถมนะ
ตอนประถม
แล้วพอ มัธยมอ่ะก็ไปเรียนอยู่ในเมืองที่ใกล้ตลาดอันเนี้ยจบประถม
อ๋อใกล้ตลาด อันนี้คือจบประถมเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เรียนที่นี่ใช่
โอ้โหสมัย จะหกสิบป
นี่เจริญแล้วนี่เจริญแล้วนี่
ี อันนี้คือเจริญแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อประมาณให้หกสิบปีสิแม่อายุห้าสิบห้าก็ต้องตอนที่แม่อายุประอีกเมื่อห้าสิบเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
สี่สิบปีที่แล้วเพราะว่าประถมก็อายุสิบกว่าเนาะ
ประมาณ เออต้อง
สี่สิบปีที่แล้วพัฒนาขึ้นเยอะเลย
เนี่ยแม่เรียน เออเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เมื่อก่อนแบบโอ้ย เป็นโรงเรียนแบบโอ้ยแต่คนแม่สมัยแม่ไม่ต้องสอบเข้า
โอ้โหตอนนี้เข้ายากแล้วใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวนี้เข้ายาก
สมาคมสโมสร
นี่โรงเรียนปาตู
ลูกเสือกรุงเก่า
นี่นี่
นี่เลยโรงเรียน
ปาตูชัย
โรงเรียนประตูชัย่
ใช
เห็นแบบนี้แล้วมันก็ มันก็รู้สึกดีมากเลยนะคะ คือแบบว่ามันพัฒนาขึ้นไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวคอยจ้องดีๆนะซื้อปลาตะเพียนที่จังหวัดอยุธยาแต่ตอนนี้มันไม่มีละเหลือน้อย
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนที่ห้อยอ่ะเพื่อให้เด็กดูอ่ะเห็นเคยเห็นปะ
ค่ะ
เมื่อก่อนสมัยสมัยนานสมัยแม่อะ
โอเค
แถวเนี้ยเขาจะขายปลา
สมัย ห้าสิบปีหลัง
เออตอนนั้นน่ะเขาจะขายปลาตะเพียนอ่ะที่วาดอ่ะแล้วก็ไปห้อยที่เปเปเด็กอ่ะ
ค่ะ
เปเด็กอ่อนอ่ะแต่ตอนเนี้ย
ทำไมเขาห้อยเพื่ออะไรอะคะ
ไม่มีแล้ว เพราะว่าก็คือให้เด็กมองไงมันจะได้แบบเพลินอย่างเงี้ยเวลาไปเป
เพลินอ๋อปลาตะเพียน
อ่ะ
อ๋อปลาตะเพียน
เป็นปลาตะเพียนห้อยอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่ละคนก็บอกว่าเดี๋ยวสีไปตกโดนลูกเพราะว่ามันต้องใช้สีวาดใช่ไหม
ค่ะ
ไปตกโดนลูกไม่เอาไม่ให้แล้วไม่ให้เอามาแล้วไม่ให้มันคือไม่ไม่ใช้แล้วไม่นิยมแล้ว
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยจะเหลือร้านเนี้ย เนี่ยคือแหล่ง
อ๋อ
เมื่อเนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนเวลาใครมีลูกมีอะไรเงี้ยจะต้องเป็นอย่างนี้
นี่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 
เนี่ยร้านอย่างเงี้ยต้องซื้อไปห้อยที่เปอันนี้
อันนี้โอ
ใช่ เดี๋ยว้นี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวคือเดี๋ยวสีไปตกใส่ลูกฉันอย่างนี้
เหลือแค่ร้านนี้ร้านเดียวใช่ไหมคะ
ใช่เหลือร้านนี้ร้านเดียวเมื่อก่อนเนี้ยทั้งแถบ เออ
โอ
เนี่ยเมื่อ้ร้านปลาตะเพียน
ค่ะแต่นี่ไม่มีเหลือแค่ร้านเดียว
เออ มีละเป็นเป็นร้านพวกอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อมีร้านอย่างนี้มีอีกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่เขาเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ให้ละอย่างนี้เป็นเด็กของเด็กเล่นแบบมีเสียงกุ้งกิ้งกองแกง
อ๋อแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนคือต้องเอาปลาตะเพียน
ใช่เขาก็บอกว่ามันเหมือนแบบว่ามันมีความหมายว่า อะไรอ่ะปลามันเป็นร่ำรวยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี
ค่ะทำให้เด็กฉลาด
้ เออแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ละ <laughs> เขาไม่เอาละเดี๋ยวสีตกใส่ลูกเขา
อ๋อ
นี่เมื่อกี้เราที่เรามาถ่ายรูปเราถ่ายตรงนู้นใช่ไหม
ค่ะ
นี่แหละ
นี่เลยกับ
เนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำส่วนใหญ่คนอยุธยาเขาก็อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำและน้ำเนี่ยท่วมทุกปี
อ๋อ
ท่วมขึ้นมาเลย
ท่วมขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ท่วมขึ้นมาเลยเนี่ยเจดีย์เขากำลังทำว่าที่จริงมันเป็นสีทองทั้งองค์นะเจดีย์ศรีสุริโยไทยอันเนี้ย
เจดีย์
นี่ฉันจะพาเธอไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตะกี้ที่เรามาถ่ายรูปกัน
อ๋อตรงนี้ที่เรามาถ่ายรูป เนี่ย
โรงเหล้า
โรงเหล้า
เมื่อก่อนเป็นโรงเหล้าที่หนูเคยเห็นเหล้า
จะเข้าไปเมืองนนท์นะคะ เราก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยาหลังจากที่เราออกมาจากชมวิวซื้อสายไหมโรตี
นี่ บังอามีน
นี่ก็มาเจออีกเจอสายไหมอีก
<laughs> มันยังอยู่อยุธยาอยู่
มันยังอยู่อยุธยา
นี่หรือเราจะขโมยดอก
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ลุงหลาน อ๋อลุงกับหลานขายคุณแม่
อุ้ย
ไปอุ้ย
ไป
โอ้ย
อ่ะ
ไปค่ะ